โอ้ยละน้อ แล้วว่าบุญเอ๋ยบุญคุณไหลเหลือล้น คือบุญคุณของพ่อแม่ ฮู้จักคุณเพิ่นแน่ ฮอดยามเพิ่นแก่เฒ่าให้ค่อยเลี้ยง แม่นลาลำแยงอย่าลืมถิ่ม แม่นลาไปป่า นานวลนวลโอ้ย โอ้ย นอละนาง บัดนี้เหมันไกลฤดูภายพระไพตีสะบัดกิ่ง เสียงกุดโตขันกูคองว่ายามเช้าได้หุงมา แสงอรุณพ้นขอบฟ้าสัญญาณว่าพวมเสิงสาง ก้อนเมฆบังจุลีลองส่องประกายในยามเช้า คนลุกหุงหาข้าวทำอาหารไว้ทานทอด ให้แก่สงฆ์องค์ข้าเจ้า ในยามเช้าได้ตื่นมา ยายบุญมีนั่นนาพร้อมละอ่อนบุตรี ใจก็ยินดีดอมบัดตื่นมาในยามเช้า ปรึกษากันทั้งเว้าจากันอ้อมอีอ้อม สิไปยามบักลูกหล่าคำแพงแก้วอีแม่คิง ส่งไปเรียนมิดอิงติงบ่ทุ่งข่าวเท้าหา คงบ่มีเวลาสิอวยมายามบ้าน การศึกษากะจบแล้วสอบเป็นครูได้เรียนต่อ พ่อกะตายจากแล้วยังแต่แก้วอีแม่คิง หลายปีเดือนแต่แม่วิ่งหาเงินส่งได้เรียนสูง พร้อมพี่สาวคนดีได้ส่งเสียให้เรียนลำ ไปบรรจุทางกำเมืองหลวงฟ้าย่อนยอน จนได้เลื่อนยศขั้นเป็นครูชั้นผู้ใหญ่สูง เป็น ผอ. โลดลุ่งย้อนว่าเก่งสมองใส ยายบุญมีแสนดีใจได้ข่าวคราวลูกชายน้อย อ่อนซ้อนหลายลูกชายข่อยเป็น ผอ. มีตำแหน่ง ไปหาคุยอวดโม้ อ่อนซ้อนบ่ลูกแม่มี ละจังว่าในมื้อนี้พากันแต่งเอาของ ทั้งแจ่วบองของลูกมักกะแต่งเตรียมเอาไว้ ปิ้งปลาไหลทั้งปลาส้มบักยมดองของบักม่วง ของอีสานพื้นบ้านแนวไปต้อนลูกแม่คิง ละทั้งสองคนบ่อยู่นิ่งเตรียมแต่งไว้ไว้ ย่านบ่ทันเวลารถสิมาในยามเช้า จับเตรียมเอาของใส่แนวใดกะเตรียมแต่งเก็บเอาเสื้อหมากกะแลงสิ้นไม้เข็นผืนโกโกเตรียมไว้ถ้านุ่งทรง อีนางเอ๋ยไปกรุงเทพเทื่อนี้แม่สิอยู่จัก2 เดือน เฮาจังพากันกลับเตาขึ้นมาบ้าน ให้สมกับคิดถึงน้องผู้เป็นคู่ได้ไก่ห่าง ไว้ไว้แน่อีนางรถสายทางแลนลายลาย มันสิซาว่าคำทาง 9 โมงตรงเที่ยงที่ลี่ขึ้นไปนั่งรถโดยสารสาวจันดีจุงเอายายบุญมีพองหอบของสิไปตอนอีกบ่โดนข่อยคงเห็นน้องข่อยดีใจหลายอีแม่ทานพอออกกำพล คือสิดีใจแท้แท้ยามเห็นหน้าอีแม่เฮา ทั้งพองหัวพองเว้าส้มซื่นมีความสุขโลดบ่มีความถูกสิ่งใดพอหน่อย รถโดยสารพาวิ่งไปตามทางมุ่งหน้าใส่ จุดไปทางพญาไท บ่อนลูกชายพักยัง หวังสิพ่อว่าพบเจอ ละพ่อแต่บายค่อยๆรถเทียบท่าสถานีได้เวลาพอดีบอนที่ไม้เอาไว้เสียงของเหล็กรถเบามาถึงแล้วแม่ใหญ่ นี่ละเขตพญาไท บ่อนลูกชายเจ้าพักยัง ลงได้แม่ใหญ่เอ้ยสาวจันดีบ่ได้ซาจูงเอาแม่ไว้ว่ามือหนึ่งเศร้าหาของพองกระเป๋าของยายเฒ่าเข้ามาถึงเมืองกรุงแล้วเป็นจังใดล่ะอีแม่เจ้าหิวเข่าอยู่บ่ลูกสาวซออีแม่มี บ่เป็นหยังดอกลูกลาทาไปห่วมผ้าแรงกับพอออกกำพล น้องชายของเจ้าว่าแล้วไว้ว่าฝ้าวเดินตรงมุ่งหน้าใส่ลงเลี้ยนใหญ่ตั้งเธอเลอหวังสิพ่อพบหน้าลูกชายลาผู้ยศสูง สาวจันดีจูงเอาแม่บ่ได้ซามุ่งหน้าใส่อาคารเลียน เดี๋ยวไปเห็นซุ่มเด็กนั่งล้อสิกลับบ้านยายบุญมีเดินเข้าไปถามหาห้องลูกอยู่ลูกจักบ่อีหนูหัวว่าพอเพิ่นอยู่บ่ ยายขอเข้าว่าพบอ่านยายเดินทางมาจากบ้านเขตถิ่นเมืองอีสานเพื่อมายามลูกชายผู้เป็นคู่สูงสันหนูรู้จักหรือบ่ซื่อพออกำพลคนนั้นลูกชายแม่เพิ่นอยู่ใส่แท้แท้พายายเข้าพบทานสิท่อได้บ่ละนาง เด็กนักเรียนบ่ขัดขานพายายหลวงเข้าไปหา ท่านผอ.พ่วงสิกลับแต่งของสิเมื่อบานยายบุญมีดีใจล้นเห็นผอ.กำพลลูกชายลาสังมาหลอใส่ชุดสูทมาเทวีผมเปยแม่นลอลาย ยายบุญมีหยับเข้าใกล้เอิ้นใส่ลูกชายตน ทั้งโจมแขนมาจับกอดชมดมแก้ม สาวจันดีก็คือดามดีใจไหลจนเสียงสั่นฟ้าวแล่นเข้ากอดอุ้มน้องชายหล่าเอื้อยฮักแหง และจักว่าจริงหรือว่าแกล้งท่านผู้ใหญ่บ่มีสน ท่านผอ.กำพลนิ่งเฉยบ่มีเว้าทั้งเราทำสีหน้าสะบัดหนีบ่เว้ากล่าวพร้อมกับแฟนผู้สาวผู้เขายืนอยู่ไกลไกลสีหน้าบ่ซึนสมสะบัดแขนแม่จนล้มสี่มือใส่ใส่คำแข็งทั้งเราทำตาเขียวหน้าบูดบึงอ้ำอึงไว้เจ้าเป็นไผสังมากาว่าจ๋าเว้ากล่าวอย่าสมาซ้ำหาวข่อยเป็นไผรู้อยู่บ่จังมากาว่าล่วงเกินอย่าสมากล่าวเอิ้นว่าเป็นแม่ของผมพวกคุณมาแต่ทางใดพูดภาษาอีหยังนี่ยายบุญมีตะลึงข้างข้างตะไก่ปากบอออกยินว่าจาลูกเบาใจสะบั้นว่าสันสาย สาวจันดีก็คือดามตกใจจนเนื้อสั่นเฝ้ามาโจมกอดอุ้มส้มเอาเจ้าอีแม่คิง โอ้ยลูกแม่เอ้ย และแม่นเจ้าจำบ่ได้หรืออำแม่ละนอกคำสั่งสิมาใจดำแม่นเบาจริงอยู่บ่เท้า หรือแม่นอำยายเล่นละนอกคำแก้วอีแม่แม่มายามแต่ สั่งมาอายดาประนาม ลูกของแม่แท้ๆเป็นอย่างแม่สิลืมหลง นี่แม่นคู่กำพล แม่หากจำบ่ลืมใด ได้นุ่งไหมแล้วลืมฝ่ายถือแพร่ไหลลืมผ้าดำอีแม่ตำกินผ้าเงินผ้าคำลืมกระเบียนบินเกที่เคยใส่ว่าใส่กิน หลงแสงสีลืมเฮือนเย้าได้กินเตาแล้วลืมหมา ได้กินปลาแล้วลืมปีกปลาแดกแกงแรงเศร้า เป็นจังไดน้อล่ะแม่มาหาถามข่าวเจ้าได้เมียเป็นผู้สาวคือบ่จ่าปากเบาให้เห็นหูแน่ละคำสั่งสิจำได้แท้น้อลูกแม่บ่ยินดี แม่หากมีของดีจากบ้านเฮาเอามาตอน สิมานอนน้ำเจ้าจัก2 เดือนจังสิตาวส่วนว่าแฟนผู้สาวทั้งพองหาปากหายเอามือสี่ว่าสงทางยาสิมาแอบอ้างว่าเป็นแม่แฟนฉัน ท่านผอ.กำพลโคดวงเพิ่นตายแล้วให้หนีไปเดี๋ยวนี้ขั้นบ่หนีกะล่องเบิงขั้นขึ้นอยู่อีกนั่นเหิงข่อยสิเอิ้นตำรวจให้มาจับเขายัดตะล่างยายบุญมีอาปากข้างเหลียวไปใส่ลูกชายตนท่านผอ.กำพลกะดังเดียวโดยดามบ่มีถามมีสอหันหน้านี้ซี่มือไหลภาษาเว้าเป็นไทย ให้หนีไปอายุยังอยากอายบ่ละแม่ยาย การแต่งโตขี้ลายลูกไก่กำพ่อปันกาสั่งสิมาหันจาว่าแม่ผมบ่อายเว้าพาลูกสาวของเจ้าหนีไปให้โดยด่วนข่อยบ่มีพี่น้องตระกูลให้ไฟมูกา แม่ของข่อยนั่นหน้าตายตั้งแต่ยังเยาว์เป็นลูกชายคนเดียวบ่เกี่ยวไผทั้งสิ้นให้เฝ้านี้เดี๋ยวนี้อย่าซ้ำหาเว้าไงจักลูกเพิ่นแม่นไผสร้างสิมาหน้าด้านหานเว้าบ่แม่นแนว คันได้ยินข่อยเว้าแล้วให้เฝ้าด่วนนี้ไป หรือสิขอแนวใดว่ามาสิท่านให้ อยากได้เงินคือบ่เว้าขอเอากะให้อยู่อย่าสิมาหาตูว่าข่อยเป็นลูกเจ้าอยากอายหน้าว่าหมู่ฝูง โอ้ยลูกแม่เอ้ย ในทำงานโลดลุงสิลืมแม่สันบอกคำ แม่คิดน้ำแต่บุตรตาจังได้มา โนยามเยี่ยม และทั้งพี่สาวของเจ้าคิดฮอดหลายได้วอนแม่ บัดมาเห็นแท้แต่บอกคือดามว่าดังไม้ ตีว่าแม่ขี้ลาย ตีว่าแม่ขี้ลายลูกไก่กำพ่อปันกา เจ้าสิตัดสัมพันธ์ไล่หนีสันบ่เท้า คิดเห็นข้าวแต่ยังน้อยแม่ค่อยเพี้ยนได้เลี้ยงลำมีเงินค้ำแม่กระปอมถนอมเลี้ยงให้ใหญ่มา หาเงินตามาค่อยเอื้อจุนเจือลูกขาดพอบัดได้ดีมาโน บ่คิดเห็นคุณแม่เลี้ยงถนอมตุ้มว่าหักแพง เอาแห้งแหลกบาดแบ่งมาส่งให้เรียนสูง ได้สำเร็จการศึกษาหากแม่นเงินแม่คอยอยู่ กินกระปู ต่างเป็นเสียนนอนกลางดินต่างเสือเพื่อสิเก็บทรงให้ลูกใช้ลาได้ต่อทุน คิดเป็นข้าวแต่พุ่นเจ้าเจ็บป่วยอาการหนัก แม่ก็คอยฟูมฝากเบิ่งแยงบ่ไล่เว้น ขายงัวควายจนเบิดสิ้นหน้าเฮ็ดกินตั้งสี่ไหลส่งไปให้ลูกชายหวังว่าแม่สิเพิ่งเจ้าบัดย้ำเท่าแก่ชรา 2-3 ปีแม่เมื่อยล้าหาเงินส่งบ่มีไหว แม่นพี่สาวคนดีได้แล่นหาเอามาสวน หาทำสวนรับจ้างได้สตางค์มาแหน่แบ่งเอาไว้ให้แม่ส่วนที่เหลือฝากให้น้องเอาไปใส่ดอกคาเทอม ย้อนความคิดว่าน้องท้องพ่อแม่เดียวกันพันวาโน บ่หวันตัดสัมพันธ์หักแองตะนอมตุม มรสุมเลวลายแนวใดเอื่อยบ่หวันไปรับจ้างดกมัน มือละ300-400บ่ยอมใส่ใจกิน บ่เคยบ่ดอกตอนเสียนกินดีแน่แม่นปลาทู บ่รู้จักดอกแชมพูหมูสบู่บ่เคยใส่ ย่านแต่เงินบ่พอให้น้องชายผู้เลี้ยนต่อพอตายจากแต่น้อยน้อยแม่คอยเลี้ยงบ่ได้วาง เจ็บป่วยมาบางครั้งได้เลียนวอนนอหาอย่าง พอได้มาบรรเทา สิซื้อเขากะแพงไว้ ย่านบ่มีเงินไหนส่งลูกชายขอบว่าห่วงไปเลี้ยนต่อเมืองหลวงมีแต่แนวได้ใจสื่อคิดนำเจ้าอยู่ลำไหล บัดได้ดีแล้วลืมถิ่มวงตระกูลพวกเขาย้ายบุญมีเบิดบอนเบาได้เฮห้องกองน้ำตา ลูกแม่เอ๋ยคันลูกบ่รับตอนแม่บ่ว่าเลยคำ ขออำลา บุตรตาแม่สิคืนกันเมื่อบาน เราทั้งสงสารจันดีลาไฟน้ำตากอดเอาแม่อยู่บ่ได้แท้ๆมาขึ้นบ้านอีแม่เอ้ย ลูกแม่เอ๋ยให้เจ้าสุขเลิศล้ำเด้อลูกแม่อย่ามีภัย แม่มาเห็นก็ดีใจให้อยู่ดีสาเด้อเท้า หักแพง กันเด้อล่ะสุนิสาลูกไผ่แม่ แม่ดีใจคักแท้แท้มาเห็นหน้ากะสวงเงา แม่ยกโทษให้เจ้าทุกๆอย่างเด้อคำ อย่ามีเวร อย่ามีกรรมให้สุมเลิงสาเด้อเท้า ละคงเป็นกรรมแต่เข้าจี้ภาคนกหนีจากหังแม่มาสนองแค่แท้จังจำให้ว่าห่างลา ยายบุญมีบ่ได้ซาเฝ้าดวนศิลาหนีหอบเอาความผิดหวังสิเต้าขึ้นเมื่อบานท่านผอ.ฟังความเบ้ายายบุญมีจนโตสันศูนย์จนเลือดขึ้นหน้าเศร้าหาคอนสิแลนนำพญากรรมเพิ่นบ่พร้อมคนทำสัวเลวซ้ำเทวดาอาหักเพิ่นบ่ยินดีด้วยคนสันดานเลวชั่วประพฤติตัวทางบ่แมนเป็นบาปกรรมเหลือแสนขาดประมาณบ่ได้ลืมคุณไทยแม่คิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแขนเพิ่นบ่ซอยสรรเสริญเกิดบังเอิญเนรมิตใส่กรรมผู้ทำสัวเมฆก่อตัวอยู่เทิงฟ้าเกิดทันตาบ่น่าเสือฝนบ่ตกฟ้าหากห้องดันก้องสนั่นเนียง บ่ทันโดนฟ้าฟาดเปียงลงใส่กลางหัว ท่านผอ.กำพลลมลงสงบนิ่งบ่มีติงมีหอนเห็นแต่ควนพ่อหอมหอมคนทั้งหลายอยู่ล้อมตะลึงข้างบ่ส่งเสียงพญากำเพิ่นทราบเรื่องคนทำสัวเลวมาหันบ่มีวันสิสำนึกบาปกรรมที่ทำไว้เลยบันดลบันดาลให้มหาภัยฝ่าผ่าตายต่อหน้าแม่เลยเอื่อยบ่ทันได้ว่าสังความ ขอเตือนซุ่มพี่น้องมวลมิตรให้ฟังดูอย่าซะเป็นคือคู่ ผู้กระทำกรรมชั่ว หลงเมามัวน้ำหนาอวดสักดาว่าโตใหญ่บัดได้ดีเราลืมไล่ผู้หาเงินส่งให้จนเลี้ยนได้ว่าใหญ่สูง บ่มีวันสิโลดลุงไผลืมเป่าพงสกุลลบบุญคุณบุพการีนางบ่จีลังอีหยังใด ให้ศรัทธาฟังไว้เป็นสติให้คิดทำแม่สีดำกำเกกะคือแท้พ่อแม่เฮา มือดำดำเพิ่นเลี้ยงเจ้าจนได้ใหญ่เป็นโพ จนว่าโตเป็นไส้กะแม่นมือเพิ่นหาคนลำมาเดินอิดลาสิขอลาไว้สากรหวังว่าก่อนผู้ข้าสิมีบ้างว่าบ่อนดีหากบทก่อนในเรื่องนี้มีคุณค่าพ่อเหมาะสมขอประนมมือนบต่างถูกเทียนย่อไว้แทนบุปผามาลาไม่แทนมาลัยอันหอมกุล บูชาคุณผู้เพิ่นบังเกิดเก่าไปถึงเท่า ชั่วนิรันดร์ไปถึงเท่า ชั่ว นิรันดร์โอ้ยเด้อน้อ เอ้ยเอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยเอลันนา